สวัสดีค่ะ สวัสดีกับพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Rakoonda Channel ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวว่าถ้าธนาคารออกเอกสารแบบนี้เนี่ย ต่อให้ออกมาจากธนาคารก็ใช้ไม่ได้นะคะ อย่างที่เราบอกเสมอค่ะ ในการรีวิวเอกสารอะไรของเราเนี่ย เราเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะ เราทำงานร่วมกับทางสถาบันเท่านั้นเองนะคะ เราไม่ใช่ทนาย Immigration Law นะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองค่ะ ในกรณีที่มีข้อสงสัยนะคะ หรือข้อคำถามอะไร พี่เต้งแนะนำให้ไปปรึกษาทนาย Immigration Law ค่ะ คือสืบเนื่องมาจากเราทำงานเนี่ยนี่เข้าปีที่ 5 แล้วนะ เราก็ เห็นเอกสารมาเยอะนะคะ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็อยากจะให้ทุกคนชวนคุยค่ะ ถ้าเอกสารนี้ หรือถ้าคุณเป็นคนที่ตรวจเอกสาร คุณจะให้ผ่านไหม อยากให้ญาติพี่น้องคนไทยลองพิจารณาดูนะคะ โดยหลักเกณฑ์แล้วเนี่ยในการใช้บริการอะไรก็ตามเนี่ยพี่เต้อยากจะบอกนี้เลยพี่โพสต์นะ คือพี่หัวร้อนมาก พี่ไม่ได้โทษว่าคนเตรียมเอกสารหรือว่าคนที่ เป็นสปอนเซอร์เขาก็ไปติดต่อธนาคารนะคะ แล้วคือธนาคารก็บอกมาว่าเขาก็ทำเอกสารแบบนี้ให้กับทุกคนนะคะ เขามี reference โดยหลักการเขียนจดหมายเนี่ยคุณลูกค้าดูนะเนี่ยหัวจดหมายของคุณอ่ะคือมันไม่มีอะไรเลยอะค่ะ มันเป็นอะไรที่ตลกมากเพราะว่าจริงๆแล้วโดยหลักการเนี่ยเด็กมัธยมต้นนะคะหรือเด็กปวชที่เรียนพาณิชยการมาเนี่ยพี่เต้จบพาณิชยการมานะหลักเกณฑ์ง่ายๆเลยนะคะหนึ่งเลยนะการออก bank statement bank guarantee ขออนุญาตเอาตัวอย่างขึ้นให้ดูเนี่ยที่ถูกต้องของแบงก์อื่นจะเป็นแบบนี้มีหัวนะคะหัวจดหมายว่าใครเป็นคนออกนะคะแล้วก็เรียนใครนะคะเรื่องอะไร เนื้อของจดหมายว่าด้วยอะไรนะคะเช่นว่า เจ้าของบัญชีท่านนี้ใน A สปอนเซอร์นาง C อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็ที่อยู่ที่สามารถตรวจสอบได้นะคะมันถึงจะเป็น bank guarantee ที่ถูกต้องพี่ได้รับจดหมายแบบนี้มาเนี่ยมันไม่โอเคเลยคือมันไม่มีอะไรเลยในหน้าจดหมายมันก็จะ ว่างๆวงๆแล้วก็คือไม่รู้ไม่มีอีเมลไม่มีเบอร์โทรไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยตัวอย่างแบบนี้เนี่ยธนาคารที่อยู่ในประเทศไทยถ้าธนาคารไหนเขาใช้แบบนี้พี่เต้งแนะนำว่าเราควรเปลี่ยนแบงค์นะคะเราในเมื่อเราเปลี่ยนเขาไม่ได้ถ้าเขาไม่คิดจะพัฒนาองค์กรของเขาหรือว่าทำเอกสารให้ดีให้เป็นสากลเนี่ยคุณลองคิดดูถ้าคุณลูกค้าหรือว่าผู้สมัครทุกคนเนี่ยเอาเอกสารนี้มาใช้คุณไม่อายชาติอื่นหรออะไรเงี้ยคุณไม่อายหน่วยงาน USCIS หรือไม่ได้อายโรงเรียนที่เปิดสถาบัน ในประเทศสหรัฐอเมริกาหรออะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่มีอะไรเลยอ่ะมันแค่เป็นแค่ชื่อเจ้าหน้าที่แล้วก็เซ็นมาเฉยๆในหัวจดหมายนะคะเขียนแค่นี้จริงๆค่ะ September 12 นะคะ แล้วก็เป็น N แล้วก็เป็นตัวย่อภาษาไทย แล้วก็บอกเจ้าของบัญชีเนี้ยมีเงินเท่านี้ แล้วก็อัปเดตเงินเท่านี้ลงชื่อ แล้วก็ rate ณวันนี้ราคาเท่าไหร่ แค่นั้นเอง ไม่บอกเลยค่ะว่าเป็นแบงก์อะไร มีให้อย่างนี้จริงๆ นี่คือของที่นักเรียนส่งมาเนี่ยตามตัวอย่างเลยคือแบบว่าเราแล้วพี่เต้ก็โพสต์ไปแบบหัวร้อนเลยว่าธนาคารแห่งนี้ควรหรือไม่ควรให้ญาติพี่น้องพิจารณาเอาเอง ถ้ายังจะใช้ธนาคารนี้นะคะ คุณยังจะเอาเงินนี้ไปฝากไว้ที่เขาอีกหรออะไรอย่างเงี้ย คือเอกสารออกมาแบบนี้เนี่ย ไม่อายหรออะไรอย่างเงี้ยพี่เต้ขอเอามาเล่าสู่กันฟังอะว่าคุณยังจะใช้อย่างนี้หรอ แล้วพี่เต้ก็บอกกับลูกค้าพี่ว่าถ้าคุณเอายื่นไปแบบเนี้ยฉันบอกได้เลยนะว่าเขาก็reject คุณ เพราะว่ามันไม่สามารถสืบค้นอะไรได้เลยว่ามันมาจากในแบงค์ไหนอะอ่ะแล้วขอตัวอย่างที่ถูกต้องนะคะอ่ะของไทยพาณิชย์อย่างเงี้ยเนี่ยเขาก็จะเขียนแบบเนี้ยว่าโอเค ชื่อนี้เป็นอย่างนี้นะนี่หัวจดหมายเป็นของแบงค์ไทยพาณิชย์ อันนี้ของธนชาต อันนี้ของกสิกรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบ แต่นี่มันไม่มีเลยอะหลักเกณฑ์การเขียนจดหมายเนี่ยมันจะต้องมีหัวจดหมาย มีใครออกมี reference มีอะไรบ้าง นี่ไม่มีอะไรเลยค่ะ เอามาใช้ได้เหรอ เอามาใช้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางเราเห็นเสร็จปั๊บเราก็reject เราก็เลยบอกว่าถ้าคุณใช้แบงค์เนี้ยส่งไปก็โดนปฏิเสธแน่นอนนะคะ อย่างที่เราบอกไว้ค่ะ เรารีวิวจากประสบการณ์ตรง บางคนอาจจะแบบไปใช้แล้วก็ผ่านก็ได้ ซึ่งเรา whatever เราไม่รู้ แต่เบื้องต้นในการคัดกรองเอกสารตามหน้าที่ของพี่แล้วก็ทีมงานน่ะพี่บอกเลยว่าพี่ไม่ให้ผ่านนะคะ แล้วพี่ก็ได้ชี้แจงไปทางนักเรียนแล้วว่า ตรงนี้ส่งไปก็โดน reject อยู่เราก็เลยเอาเรื่องราวนี้มาแชร์สู่กันฟังนะคะเผื่อจะเป็นอุทาหรณ์แล้วก็ลองไปพิจารณาดูเผื่อเวลาอนาคตจะส่งลูกส่งหลานมาเรียนต่อประเทศสหรัฐอเมริกาจะได้ไม่อายเขานะคะ โอเค ถ้าคุณมีข้อสงสัยอะไรก็ตาม inbox มาหาเราได้ตลอด ถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะ ช่วยกดไลค์และถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้ใช่ ก็ช่วยกดแชร์ด้วย สวัสดีค่ะ